น่าจะกระโดดกลับไปที่โหลด ไม่ก็เขาไม่น่าจะโดดข้ามวง
นึงไงนึงไงนึงไงอยู่ข้างหน้า
ใช่พี่นี่ข้างหน้า
หน้านี้ข้างหน้านี้นี่
ระวังน่าจะอยู่แถวนี้
โหลด
มี HDR แล้วนะ
น่าจะอยู่แถวนี้
ไม่เป็นไรพี่ตั้งป้อมไว้ละตั้งป้อมไว้ละ
ไม่เจอไม่เจอ
ไป
เดี๋ยวผมดูโหลดกัน
ดาวน์โหลดก่อนดาวน์โหลดก่อน
ไปเลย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 
น่าจะเหลืออันเดียว
น่าจะเขาน่าจะเก็บได้ไหมป่ะเหลือสองพี่แต่ผมเก็บเหลือหนึ่ง
ไปเก็บเลยเก็บเลยครับเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละเพื่อนเขาน่าจะวนๆอยู่แถวเนี้ย
มีบอท มีบอทหน้าผมเฮ้ยบอทไม่ยิงบนแท้งน้ำ ทำไมบอทไม่ยิงบนแท้งน้ำอ่ะ
บอทไม่มียิงแทงน้ำดิ ก็เห็นบอกว่าเอ้ยมีตัวลงใหม่ข้างหลัง
ลงใหม่พี่
ตัวลงใหม่ใช่
น้ำแดงเขามาต่อแท็กเขามาต่อแท็กให้เพื่อน
โอ้โหลดไม่ลงเลยดู airdrop ลงสิ
เขามาต่อแท็กให้เพื่อน อยู่ได้นะนอกวงอ่ะอยู่ได้อยู่ได้
นี่รถมา
รถมาพี่มีรถมา
รถผี
มีรถมามีรถมา
รถมา
จะแตกแล้วพี่จะแตกแล้ว
ฝันยังไม่ขึ้นเลย
Enemy vehicle is
เกี่ยวไม่ได้ยังมาเฉียวไม่ได้
ร้อย
ร้อย
ยังมาเฉียวเอาไม่ได้โดนฮอมันแตกขวางอยู่ไง บอดเหรอ
สองตัว
บอดหรือบอด
บอทปิด โอ้โห
ได้ยินว่าบอดนึกว่ามีคนสโนมาเพราะว่ามีจุดหลบเราขึ้นไปมันเป็นจุดโล่งพี่ก็เลยไม่ขึ้นไปไงหาที่หลบ
รถเข้า
ผม
เฮ้ยโดน
มามีรถ
ขอพี่ยูผม
สไนบนหลังคา
มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ขอพี่ยู
ลูบูลูบู
โดนไปนัดหนึ่งหลังคาอยู่หลังคาอยู่
แตกตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังตีหนึ่ง
ข้างหลังไหนพี่อ่ะอ๋อตรงนี้อ่ะ ตรงสเก็ตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตีหนึ่ง
ริมน้ำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในเมืองบอลลูน
เอาตีใกล้เราก่อน <laughs> ลงสิ
ให้เขามีรถเกือบสามลำเลยเข้ามาแล้วนะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ระวังฮอด้วย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เพื่อนเขาอยู่นี่เพื่อนเขาวนกลับมาเขาวนกลับมา
เพื่อนเขาล้มไปตัวหนึ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงในตัวล้มนะ
ล้มตรงไหนพี่ล้มตรงไหน ปล่อย
ปล่อยตัวล้มไว้นะ
อย่าเพิ่งยิง
เพราะไม่งั้นเขารอจังหวะวิ่งมาเก็บ
มีโยนหมาอยู่ใกล้ๆป่ะพี่
ใช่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 
หลุดอ่ะ
ไหนศพเพื่อนเขาอยู่ไหน
มีฮอบินมาอีก
ตรงนี้เขาหลุด
สแตน
นี่วิ่งขึ้นมานี่แล้ว ชาร์จเลยก็ได้นะเหลือตัวเดียว
มีฮอบินเข้ามาจากสแตน
ชาร์จเลยชาร์จเลยเหลือตัวเดียว เฮ้ยมีคนล็อก
ยิงจากนี่ยิงจากทางนี้เขายิงจากนี่ลง
พี่อยู่นี่
ยิงจากทางนี้ ระวังระวัง
โอ้โห
ตัวเดียวตัวเดียวเล่นแยกล่าง
เดี๋ยวโยนหมาก่อน
หลายตัวเลยหลายตัวเลย
ลืมไปว่ามีหมา
ตัวเดียวเล่นแยกล่าง
แยกล่าง
มีไอ้นี่ไง ไม่มีแม็กซ์ไน
รอบนี้พี่เขาขี่รถมาสองตัวไง
มันมี 5 นัด
มานี่
สองตัวเขาขับออกไป
Chip terminal is almost
แล้ว
ไม่ออก
ready.
เขาจอดลง ที่ยิงไล่เขาไป
ไม่ออกไปแล้ว มีตัวอยู่หน้าผมนะ
ไม่ตัวเดียวด้วยแหละ พี่
Half of the teams are eliminated.
ไม่อยู่ทั้งตี้อยู่ทั้งตี้อยู่ ทั้งตี้วิ่งมาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
Friendly canine unit incoming.
หมาไปแล้วหมาวิ่งไปแล้ว
เขาเล่นลูกซองนะพี่เขาเล่นลูกซอง
The safe zone is collapsing.
อยู่ด้านข้างเขาเล่นลูกซอง
อยู่บนหลังคาด้วยอยู่
วิ่งมาด้วยกันวิ่งมาด้วยกัน
ในน้ำ อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
นั่นแหละ วิ่งวิ่งวิ่งไปทางนู้นอีกตัวหนึ่ง
หน้าผมตัวหนึ่ง
ยิงให้ตายยิงให้ตาย
163
ผมตัวหนึ่ง
ลงมาลงมา
ที่อยู่ในน้ำนะสองตัวที่ขี่เรือเมื่อกี้
ซ้อนก่อน
เห็นละ
เอ๊ะหมด
แตกในน้ำอ้าวน้องหง น้องหง ว่ะ
The dog tag.
หน้าผม
เจ็บไหม เจ็บ
มีสไนด์สองตรงบ้านไกล
โอ้โห
Friendly canine unit incoming.
โอ้โห
ๆต้องเข้าไปพี่ข้างใน
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ใจเย็น
แตกอยู่ข้างบน
สไนอยู่เยอะ แต่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเอาข้างหน้าเราก่อน
โอ้ MG
ระวังระวังระวัง มีเขาโยนควันมาระวังอยู่หลายที่ข้างๆเราก็มีอีก
Watch out. K9 unit incoming.
เอาข้างหน้าเราก่อนไหมข้างหน้ามีตัวเดียว
หมา
บ้านนี้มีคนนะตอนเนี้ย
มานี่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 
วิ่งหลบในบ้านวิ่งหลบในบ้าน
Chip terminal is
มีหลบอยู่เนินนี้ตัวหนึ่ง
ไม่อยู่ในบ้านในตัวนึงอาจจะนอนหมอบอยู่ ตั้งแอนโดดแล้ว
แตกแตกแตกตัวแท่นโดดแตก
อยู่ในบ้านนี้ตัวนึงนะ พี่บ้านนี้
Friendly canine unit
ใช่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 
ให้หมาวิ่งให้หมาวิ่งไป
Only two teams left. Getting close to victory. Canine unit incoming.
คนเล่นวินบ็อก
โอ้โอ้ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยชุบตีชุบตีชุบ เดี๋ยวพี่
ทุบอยู่พี่
กดยาให้ เอาพี่ก๊อฟ
สามตัว กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมาหลังบ้าน ยิงได้เลยนะอีกข้างหนึ่งข้างขวาหมดตี
อยู่ข้างหน้าเราเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันโยนไปแล้ว
Friendly canine unit incoming.
วิ่ง
มีวิ่งขึ้นมาเลยพี่
เสียงแตก
เขาพี่ ตอนนี้
Chip terminal is almost ready.
เดี๋ยวโยนสเกลแล้วกันรอโยนสเกล ไปขึ้นสลิงมามอสขึ้นสลิงข้างๆมา ผมไม่เห็นได้ไง
ได้ยินแล้วพี่ผมจะกำลังจะเคลื่องระเบิดลงข้างล่าง
โอ้ยตายตาย เร็วๆสาหัสแล้วพี่นอนหมอบปั๊มก่ออยู่
Get out of this smoke.
นอนหมอบปั๊มก่ออยู่
โอ้ยเขาเล่นขวัญ ใจเย็นใจเย็น
Get the dog tags. The revived flight will arrive in 1 minute.
พี่ว่า มอสอ่ะเมื่อกี้ เหมือนมอสไม่เห็นนะเมื่อกี้
Dog.
ไม่ระเบิดลงข้างล่าง
Your teammate
ได้ยินเสียงสลิงแล้วแหละ
until the next revived flight arrives.
ถือระเบิดอยู่เนี่ย
พี่ยิงโดนไปหลายนัดนะแสดงว่ามอสยิงไม่โดนเมื่อกี้
พยาบาลไหมตรงกล่องเดิม
<laughs> เลือดเขาไม่ลดเลยอ่ะ อยู่ข้างล่างยิงทิ้งยิงทิ้งยิงฮอทิ้ง
จอดอยู่ข้างล่าง
จะลงไปป่ะน่าจะอยู่คนเดียว
ลงลงลง เขายิงอยู่นั่นเขาอยู่ในบ้านแล้วนะ
กลับโยนหมาโยนอะไรไปก็ได้จะได้รู้เขาเล่นปืนไหน
Marker activated.
สองตัว
DNA
หมดเลยหมดเลย ได้ยินเสียงปืนลั่นอยู่ข้างหน้า
นู่นไงรถอยู่นั่น
นั่นไง
เห็นรถปะ
เสียงรถมาแล้ว
ขับรถมา
ยิงเลยจะแตกแล้ว
หมด
นะ เหมือนขับมามอบว่ะไม่เหมือนขับมาชน
เหมือนเขาเหมือนเขาขับมามอบ
เออเหมือนเขาขับมามอบ